โอ้ย สวัสดีจ้ะน้องๆและเพื่อนๆทุกๆคนวันนี้คุณแม่ของอีเกสมาอีกแล้วอีเกสมันไม่อยู่อ่ะแม่แม่แม่ก็เลยมาแทน <laughs> อ้าวเราที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยใครเออเออช่างมันเถอะนะ วันเด็กอีเกสมันซื้อของมา ซื้อของอีกแล้ว แม่เซ็งเซ็งเป็ดเซ็งไก่เซ็งหามาหมดเลย โอเคไปดูกัน ไปสิไปสิไปสิ อ๋อโอเคเดี๋ยวแม่ไปเอง เดี๋ยวมาเปิดรีวิวให้เพื่อนๆน้องๆดูน้องๆน่ารักน่ารักที่สุดเหมือนอีเกสมัน เออก็ของอีเกสมัน ห้าร้อยเก้าสิบ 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 เออ ซื้อซื้อได้ไงเนี่ย ซื้อตูดใครมาก็ไม่รู้ ตูดใคร ทำไม ห้าร้อยเก้าสิบลูกเท่านี้ ลูกเท่านี้ อืมแทบจะไม่เห็นแล้วมั้ง โอ้โห กินผลไม้ ผลไม้รวมเลย ไปตลาดมาใช่ไหมเนี่ยไอเนี่ยนะ อ๋อแม่แม่บีบเป็นแม่เก่งแม่เก่งมาก เอาสโลว์มากเลย <coughs> กีวิญญาณอีเกนเข้าสิงนะคะ ไออันเนี้ยตัวแพ็กเกจกระดาษแผ่นหนึ่งห้าร้อยเก้าสิบห้าร้อยเก้าสิบ บริษัทอะไรเนี่ยทำอะไร บริษัทไอไอไอบูมบูมบูมไอบูมได้ ไอไอชื่ออะไรนะไอบูม เจออีแม่เกต <laughs> ต่อไปสกุชชี่อีกแล้วกระดาษชื่ออะไรนะชื่อแท็ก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  ฮัลโหล sweet cafe do not eat เบื่อแล้วสุดท้ายของแถม ขนม อร่อยดีมันซื้อมาประมาณนี้แหละ สรุป นี่ตูดใคร ตูดใครเจ๊ซื้อตูดใครมาตั้งห้าร้อยเก้าสิบ